เด็กสร้างบ้านเดอะซีรีส์
สวัสดีครับทุกค
สวัสดีค่ะโฟกัสค่ะ
น ฟิล์มนะครับผมเจอกันอีกแล้วทุกคนวันนี้นะครับเรานะครับกำลังอยู่ในช่วงของเด็กสร้างบ้านนะครับผม
เด็กสร้างบ้าน EP 2
ครับผม EP นี้นะครับผมก็มีความคืบหน้าของบ้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือ
เราจะขุดค่ะพี่ฟิล์ม
เราจะทำไมนะครับพ่อ
Mark จุดที่จะลงเสาครับ
อ๋อ
อ๋อ
โอเควันนี้เราจะ mark จุดก่อนใช่ไหมวันนี้เราก็เลยจะมาดูด้วยนะครับว่าการทำงานนี้เป็นยังไง
ใช
โอ่เคงั้นก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมงั้นเราไปดูกันดีกว่าไป
เวลาการทำเนี่ยเราจะไม่ใช่วัดเอา มันจะมีกล้องเขาเรียกว่ากล้อง survey เอามายิงจุดว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะครับ พอเราหาจุดตำแหน่งได้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ข้อดีของมันก็คือระยะมันจะได้ตามแบบเป๊ะๆเลย เช่น 2.05 มันก็คือ 2.05 เป๊ะๆเลย เอาเทปวัดมันยังพลาดถูกไหมฮะ แต่เขาใช้กล้องยิง นี่คือการทำเวลาการทำ ก่อสร้างสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาใช้กล้องหมดเลย เขาจะไม่เอาเทปมาวัดหรอกเดี๋ยวมันเบี้ยว ช่าง survey เนี่ยเขาก็จะจุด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 ไว้ให้หมดเลย พอจุดจุดเสร็จปั๊บเขาก็จะเริ่มมาตอกเข็มกัน นะครับ นี่คือวันนี้เรามาวางผังบ้านกันนะครับ ว่าบ้านเราอะจะอยู่ตรงไหน นี่ให้ไปอันหนึ่งลูก
นี่นะครับ
เราจะตอกเข็ม แบบเข็มมันก็คือ ทั้งหมดเนี้ยที่สีส้มเนี่ย พอแบบเข็มไปเสร็จปุ๊บผมก็คำนวณมาลงในแปลงที่ดินของเราสองแปลงนี้แล้วก็ขยายรูปมาใช้งาน โดยจุดตั้งกล้องตรงนี้ จุดตั้งกล้องตรงนี้มันเคยส่อง แปลงที่ดินของเราอยู่แล้ว ทีนี้จุดตั้งกล้องตัวนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ พอมันอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่ามันต้องมี setback อะ ตอนนี้ยังทิ้งไว้อยู่เลยนู่นเป้านู่นนะ เราจะส่องหาเขตที่ดินตรงไหนก็ได้จุดตั้งกล้องนี้นะ แต่ทีนี้วันนี้เรามาทำจุดเข็มซึ่งเราคำนวณไว้ตามแบบอยู่แล้ว เราก็มาส่องหาจุดเข็ม
ทั้งหมดนี้กี่ต้นครับ
44 ที่ทำวันนี้คือ 44 จุด
เนี่ยคือผังรังวัดเลย เพราะฉะนั้น ที่ดินแปลงนี้เขาจะมีค่าพิกัดอยู่ที่ดินเลยจากดาวเทียมเลยว่าค่าพิกัดมุมนี้จุดนี้อยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพอเราเอาเจ้าที่รังวัดเนี่ยให้เขามาทำงานนอกเวลา ให้มาช่วยยิงตำแหน่งเนี่ยมันจะเป๊ะเลย มันจะแม่นยำ
เพื่อนๆครับตอนนี้นะบ้านเรานะครับก็มีเจ้าหน้าที่รางวัดนะครับผมมาวัดบ้านให้เรานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าบ้านเราเนี่ยจะไม่เอียงแน่นอนนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดใช้แบบพวกเชือกอะไรเงี้ยมันจะทำให้บ้านเราเอียงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาใช้เทคโนโลยีนะครับมันก็จะทำให้บ้านเราแบบว่า
ใช่ค่ะ
มีความแม่นยำในการตอกเสาเข็มมากยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่แล้วคือเรานะคะมั่นใจเลยนะคะว่าบ้านของเราต้องออกมาสวยแน่นอนค่ะทุกคน
ครับผมก็คือพี่เขานี่ไปวัดแบบว่าโอ้โฮหลายที่มากอย่างโครงการใหญ่ๆอะไรพี่เขาก็ไปวัดให้นะครับ
แล้วก็เซ็นทรัลบ้านเราอะไรแบบนี้นะพี่เนาะ
ใช่ซึ่งเรามั่นใจได้เลยนะครับว่าบ้านเราเนี่ยต้องออกมาดีแน่นอนนะ
ใช่ค่ะทุกคน
ตอนนี้เขาก็กำลังทำงานกันอยู่นะครับเราก็ มาดู ครับเพื่อนๆเวลาซนคือเวลาของช่องเรานะครับไป ยังไงครับ
นี่ทำอะไรครับเนี่ย
แล้วก็จะมาขับรถกอล์ฟกันนะคะพี่ฟิล์มปะลุยค่ะ
ให้ผมด้วยเหรอ
โอ้นี่เราหาเรื่องเล่นกันอยู่นะ
อ่ะฝากลง
มา
ขอลองครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดก่อนนะคะอัน
ขับดีๆนะพี่
ครับ
นี้ก็เปิดนะคะ
ฟิล์ม
แล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็นี้กดไปหน้า นี้ก็คือเหยียบคันเร่งได้เลยแต่พอเราจะหยุดใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็เหยียบ เบรกได้เลยแล้วอันเนี้ยคือถอยหลังมันก็จะมีเสียงนี้
อืมครับ
พอเหยียบคันเร่งอ่ะมันก็จะถอยหลังค่ะ
ครับ ครับ
ลองเลยเอาไว้เลยค่ะ กดไปหน้า
โอเค
โอ้ยวิ่งจะซิ่งกันเนี่ย
อย่านะ
ถ้าขับได้แม่จะลดให้เลย
นะ
หยอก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  มาแล้วครับ
ช้าๆสิ
อันนี้ลองก่อนลองก่อนเดี๋ยวลองถอยหลังมั่งโอเค
อ่า
เดี๋ยวลองถอยหลังบ้างนะครับ เหยียบลงไปหยอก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  อ่ะเราจะขับยังไงดีโฟกัสก็จะลองขับไหมก็ให้กัสลองขับบ้างดีกว่าโฟกัสขับได้
อ่าก็ได้
ลอง กัสอย่าเหยียบเร่งเกินนะ
อ่าฮะ
อย่าอีกนะ
เยี่ยมมิดนะ
เกี่ยวอะไร
ได้เปล่าได้เปล่า
เอาไงอ่ะ
เหยียบนี่ไงเนี่ยโกไป เหยียบช้านะไม่ต้องมิดนะเออถูจะถ่ายไป ถูถ่ายไป
มองทางด้วย
เออมองทาง ไปไหมไปไหม
โอ้พอได้อยู่
ได้
ไงหนุกวะ
มาถอยหลังหน่อยละกัน
ต้อง ดีนะโฟกัส
โอ้ไม่
เฮ้ยโอเค
โอ้พอได้อยู่
อย่างนี้แสดงว่าแม่ต้องซื้อรถกอล์ฟให้
อ่ะใช่
โฟกัสแล้วก็ฟิล์มนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปครับผมเหยียบแล้วนะ
อืม แรง
เฮ้ยบอก
นี่นะครับนี่เราก็พาเพื่อนมาดูว่าบ้านแต่ละหลังที่เขาสร้างเสร็จแล้วหรือว่ากำลังแบบสร้างใกล้เสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างอันนี้ก็คือบ้านหลังนี้นะ
ไอ้กำลังสร้างนะโดน
ขับไปอย่าลืมมองตาแล้วก็ฟิล์ม บอกตัวเองครับผมนี่อันนี้บ้านเสร็จแล้วสวยมาก
นี่เสร็จแล้ว มองทางมองทางมองทางก่อน
โอเค
เดี๋ยวก็รีวิวเพื่อนๆเอง
ใครดูเด็กอะไรนะ
อะไร
ไปวันนู่นเลยนะพี่ฟิล์มนู่นเลยนู่นเลย
นั่นเลยเหรอโอเค
โหซิ่งพี่ฟิล์มซิ่งมากเลยโฟกัส
ไอ้พ่อว่าจะล่วงรถไม่ได้พ่อ
ได้อยู่ขับง่ายอยู่ อย่าลืมมองซ้ายมองขวา
นี่หลังนี้เป็นไงสวยไหม
สวยนะ โอ้
เดี๋ยวเลยเลย
เฮ้ยอ่ะ
บ้าเปล่า
หยุด
หยอกหยอก มันหมุนไม่ได้
เดินหน้า
ได้ก็ได้อ่ะ
โอ้โหแบบเกือบถอยหลังชน หมู่บ้านเลยนะเนี่ย
อุ้ย เอ้ยไปไหน
กลับมาเลนเดิมกลับมาเลนเดิม กัดลองอ่ะ
ฮะ
อันนี้ให้กัด ขี่ตรงอย่างเดียว ไปครับ
จริงเหรอ
ไปเลย
หมูงั้น อย่าซิ่งนะครับ
<laughs>
อะไรนะ
ไปพร้อมนะ
ไม่ต้องซิ่งนะเหยียบมิดเลย
ใหญ่ดัง
เฮ้ยพอ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวก็เลี้ยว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 
เดี๋ยว นี่ไงหมุนพวงมาลัย
โอ้โห
อ๋อหมุนกัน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 
เฮ้ย
หมุนกัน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  หมุนหมุนเยอะๆหมุนเยอะๆหมุนเยอะ
เบรกตรงไหนเบรกไงเบรกได้เปล่า
ๆไปไปไป แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ
เบาเบา
เข้าไปเข้าไปหมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับเหยียบไปเหยียบไป
เบาเบาเบรกเบรกเบรก
บอก
เอาโอเคไม่รอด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 
ประกันไม่น่าไหว
โอเค
โอเคเอาพอประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกัน ตื่นเต้นครับเพราะนี่นะครับจะเป็นจุดเริ่มที่แบบว่าทำบ้านของเราไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวต้องรอดู ต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะพี่เอ็ม
อีกทีเราจะพาเพื่อนมาดูตอนไหนครับเนี่ย
ตอน
ตอนที่เราตั้งเสานะคะทุกคน
อือฮึ
อ๋อ
ได้
อีกกี่วันครับเนี่ยอีก8-9 วันนะพี่วิม
เอา8-9 วันก็ได้โอเคก็วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม
กดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะทุกคนสวัสดีนะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมติดตาม
โอเค สวัสดีครับบ๊ายบาย
EP ต่อไปด้วยนะคะ
ไปเจอกันครับผม